Rock Mountain สองพันยี่สิบหก สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของแนนโนและเกล้าแต๊วแหน่วนี่จวดอีกแล้วค่ะ
มือ
เดินทางจากขอนแก่นมุ่งหน้าสู่เขาค้อเพชรบูรณ์มากันสองคันนะ
เรา
มีเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆด้วยคอนเสิร์ตแบบนี้ที่พักหายากมาก
วัน
แต่เราสามารถหาได้จ้า ได้อยู่บ้านเป็นหลังรวมกันด้วยชีวิตมีแต่คอนเทนต์อีหลีแยกกันอาบน้ำแต่งตัวใช่ไหมออกไปข้างนอกเจอพี่สาวใส่ชุดเดียวกัน
ชี
บอกตรงๆเลยว่าตกใจมากไม่ได้มีการนัดหมายในเรื่องชุดนะใครตัวคือแต่ด้านบนด้านล่างไม่เหมือนกันเด้อจ้างรถเพิ่นมาส่งหอดงานแล้วค่ะปกล้าขับมาเองยานเมาเดินทางมาถึงหน้างานแล้วตกใจมากได้ยินเสียงโจอี้เพิ่นขึ้นว่าบุญบั้งไฟเดือนหกโอ้ยบ่ทันเลยไม่เป็นไรมีวงอื่นๆรอเราอยู่ลุยค่ะวันนี้เอาให้สุด Mountain ที่รอคอยวันนี้มาถึงแล้วค่ะเคลียร์ก็ขึ้นต่อเนื่องเลยรัวๆจะสนุกไปไหนเนี่ยบ่พอข้าวเริ่มหิวกองทัพต้องเดินด้วยท้องหาของกินยาวๆจ้าเรื่องร็อกนี่มันก็ต้องฟังเพลงร็อกไม่ลีทุกอย่างมันต้องเดือดลุกเป็นไฟโยกหัววสานคนถามผู้หญิงก็ฟังเพลงร็อกเหรอเอาดูเอา
นี่เดิน ไม่ ร็อก วง ได้ ว มี
เพลงร็อกมันอยู่ในสายเลือดแล้วค่ะโยกหัวเบาๆนะเดี๋ยวปวดคอปีนี้งานร็อกเขาจัดโคตรสุดอลังการมากทุกคนผุแบบป๊าดบ่เคยบอกผุอีหยังอลังการขนาดนี้ความที่เขาไม่แจ้งตารางวงขึ้นด้วยนะให้คนมาลุ้นเอาว่าวงต่อไปจะเป็นวงอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเป็นคอนเสิร์ตที่คุ้มค่ามากๆนะคะเงินที่จ่ายไปเวลาที่จ่ายไปโอ้โหคุ้มปีหน้ากสิมาอีกแต่ว่ากดบัตรบ่เคยได้เลย
ปี ชอบ เนี่ยรู้สึก มา
เรื่องของน้ำกับสิคนหลายจากน้อยนะแต่ว่ามันกับพ่อเขาได้พี่น้องค่ะมันไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเขากดกัน
บัตร
สองพัน เนาะดูดิแนนกดมา สามพัน ก็ยังรู้สึกว่าคุ้มมากเออไม่ใช่กดดีเนี่ยนะซื้อมาต่อมือเขาขายกินกำไรก็จ่ายจ่ายไปว่าตัวเองกดไม่ทันไงเพลงที่เราร้องไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลำใส่โจ๊ะโจ๊ะไปเลยกับพ่อมวลอยู่ได้ล่ะมากับแฟนเวลา
ใน ใคร
Three Man Down ขึ้นห้ามพลาดแล้วก็ห้ามไปเข้าห้องน้ำด้วยนะ ตั้งแต่พวกแนนเข้าวงการคอนเสิร์ตเป็นเนี่ยก็เข้าต่อเนื่องไม่หยุดเลยรู้สึกว่าชีวิตมันต้องใช้จริงๆนะชีวิตเราทำงานหนักๆเหนื่อยๆเครียดๆเจอปัญหาและอุปสรรคของงานมาเยอะมากเอาชีวิตตัวเองมายืนอยู่หน้าคอนเสิร์ตสักครั้งจะรู้ว่าการที่เราปล่อยจอยไม่ต้องคิดอะไรทำอะไรให้ทำเลยอย่าลืมนะว่าไม่มีใครสนใจเราขนาดนั้นหรอกแหละที่มาคอนเสิร์ตแต่ละครั้งอะหมดตังค์เยอะมากงานนี้ไปก็ไปหาตังค์ต่อไงไม่ตายหาใหม่ได้ทุกอย่างตอนนี้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันกันนะคะขอเตือนเลยนะใครเป็นสายคอนเสิร์ตอยู่แล้วไปต่อค่ะแต่ใครไม่เคยไปต้องลองดูสักครั้งในชีวิตคอนเสิร์ตต่อไปจะไปไหนดีนะฝากคอมเมนต์หน่อยเร็วๆนี้มีที่ไหนบ้างก่อนจะไปไหนขอเติมพลังก่อนดีกว่ามื้อคืนบ่ได้กินหมูกระทะเด้อค่ะมื้อนี้บ่ยอมตื่นเช้ามาเข้าร้านอาหารกินหมูกระทะตอนเที่ยงนี่แหละอีกแล้วไปใส่มาใส่ก็กินหลายหลายบ่เคยเศร้าศพบ่เคยเศร้าปากจักเที่ย
รู้ ลอง อยาก ใช่ จบ นี่ คอน แต่ก่อน เอา มีแต่คนถามว่ากินหลายๆแล้วคือบ่อ้วนข่อยสิอ้วนได้จังได เบิ่งนี่
วราไฟเบอร์ตัวช่วยหุ่นดีของแนนโนเลยว่าแนนจะกินเยอะกินจุกกินจิกกินชาบูหมูกระทะปิ้งย่างสายดื่มสาย
ไม่
drink มาแค่ไหนแนนต้องขับออกด้วยวราไฟเบอร์ตัวนี้ขับออกเป็นระบบขับถ่ายนะจ๊ะไม่ปวดบิดแน่นอนจะไปดักจับไขมันดักจับแป้งดักจับโซเดียมขับออกมาเป็นการขับถ่ายที่อยากคุมน้ำหนักกระชับสัดส่วนอยากระบบขับถ่ายดีๆจัดได้เลยเดี๋ยวให้โปรพิเศษสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแนนให้หนึ่งแถมหนึ่งสำหรับห้าสิบคนแรกคอมเมนต์สนใจก่อนจะตามสั่งที่
เขา ใคร มา หรือ
TikTok Shop หรือ Shopee ได้เลยนะคะ